อ้าว FC ลุงพลมาหลายแท้ โอ้ FC ลุงพลมาเยอะแยะเลย เต็มบ้านกกอกเลย
ไปคนไปจับ GPS กันดู ไปมาทำละเมอ แย่กันเลยไปจับกัน
มาจากทางไหนคะเนี่ย มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
เหรอ ก็นึกว่าของตะเล็ก อันนี้ของพวกของข้าพูดกับแม่ลงมานะ
ยะตายแล้ว สิพากันไปวัดบอกค่ะนั้น
นั่นครับสิไปวัดคำไผ่ครับ ทั้งสิไปวัดที่ยังอยู่
ภูไม้ฮาวอยู่ทางนั้นน่ะ
ผู้ไม่เท่า
ไม้ฮาวภูไม้ฮาว
นั่นแหละผู้ไม่เอา
ยังก่อน
ภูไม้ฮาวฮอนกฮูกสระอาวอแหวน วัดอาจารย์คันชิตเนี่ย เอทีมอยู่ขอนแก่นบ่คะ
หลังจาก
มาทำบุญ9วัด
มาทำบุญเก้าวัด
มีวัดไหนบ้างคะ
โอ้ผมจำไม่ได้อะ
แล้วจะไปวัดไหนต่อบ้าง
มาสัมภาษณ์หน่อย
<laughs>
ออกทีวีเลยลูกเดี๋ยว
ออกทีวี FC ลุงพลป่ะคะ
เอาใบลงมาโปรแกรม
FC ลุงพลป่ะ
เออนี่มันขาด
ว้าบ้านลุงพล
ฮะ
ไปไม่ได้
อย่างนี้ใครมีคนฆ่า
โอ้จากแล้ว
ฮะ
วัดอะไร วัดกกตูมอยู่ไหน
วัดกกตูมอยู่บ้านหมู่บ้านข้างหน้าค่ะ
วัดกกตูมแล้วก็วัด กำพร้าว
ภูกำพร้า
ภูกำพร้า
อยู่บ้านมะนาว
ภูกำพร้า
บ้านมะนาวนะมีสองวัด
มีวัด
วัดภูคอกับวัดภูคำพร้า มีสามวัด
วัดภูกำพร้าถูก
จ้าวัดภูคำพร้าแล้วก็วั
แล้วก็วัดมะนาว วัดมะนาววัดสุดท้าย
ดภูคอ วัดภูคอ ก็มี
วัดมะนาว
บ้านมะนาวมีสามวัด
อ ยู่บ้านมะนาว
จ้าอยู่บ้านมะนาว
อยู่บ้านกกอกนี่เรา เลือกถ้ำผาแอก
ภู จ้า
กกตูมดิ
กกตูมก็
วัดกกตูม
วัดกกตูม โอ้ บ้านกกอก กล้วยนี่เยอะแยะ กล้วยกล้วยค่ะกล้วย มองไม่เห็นบ้านลุงพลเลย